สวัสดีครับ พบกับทางช่อง Krunoy สี่สองแปดเก้า Channel อีกเช่นเคยครับผม กับความสุขปลูกได้ by แอมเวย์ ครับวันนี้ขอนำท่านผู้ชมนะครับ มาชมสวนจักรพรรดิอินทผลัมครับผม เป็นอินทผลัมนะครับทานผลสดนะครับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับสายพันธุ์บาฮีนะครับแบบคาลาอีฟครับผม ตอนนี้ทางสวนก็ กำลังให้น้ำอยู่นะครับ เป็นระบบน้ำท่อ พี อี นะครับแล้วก็สปริงเกอร์นะครับ สามร้อยหกสิบองศานะครับ ลักษณะการให้น้ำนะครับจะให้น้ำ วันเว้นวันนะครับ นะครับวันเว้นวัน ก็เปิดทิ้งไว้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็กะว่าให้เปียกนะครับโดย โดยรอบนะครับโคนต้นเลยนะครับ ต้นนี้นะครับอายุได้สามปีสี่เดือนครับผม เป็นอินทผลัมนะครับ ทานผลสดนะครับ สีเหลืองนะครับ บาฮีครับผม ตอนนี้ก็กำลังให้น้ำอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญ <coughs> ขออภัยนะครับ มา ตัดหญ้าด้วยนะครับ ตัดหญ้านะครับเพราะว่าทางสวน นะครับ จะ ไม่มีการฉีดพ่นนะครับตัว สารนะครับสารเคมีนะครับปราบวัชพืชนะครับก็จะเน้นตัดเอานะครับผมใช้ตัดเอานะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับก็ให้ปุ๋ย นะครับ ปุ๋ยทางดินนะครับผมปุ๋ยทางดินไปแล้ว ครับเป็น สูตรเสมอนะครับสูตรเสมอธาตุ สูตรสิบหก สิบหก สิบหกนะครับธาตุ เอ็น พี เค นะครับ บำรุงนะครับลำต้นนะครับบำรุงรากนะครับแล้วก็บำรุงใบครับผม ก็เน้นในส่วนของธาตุอาหารหลักนะครับก่อนเลยนะครับ รากก็ออกมาเยอะเลยครับ รากฝอยนะครับที่บริเวณโคนต้นนะครับ จะให้ดูนะครับบรรยากาศนะครับ โดยรอบสวน ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับฝนก็หยุดตกนะครับมาได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้พายุเข้าครับผม พายุเข้า นะ นะ ตอนนี้อินทผลัมก็ มีการสะสมอาหารนะครับ อย่างเต็มที่เลยนะครับอย่างเต็มที่เลยเพราะว่าสังเกตนะครับใบจะมีสีเขียวมากๆเลยนะครับ นะ ก็ นะครับ ตอนนี้เดือน กันยายนนะครับปลายเดือนนะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวา มกราก็เหลืออีกเวลาอีกประมาณ สามเดือนเศษๆนะครับก็จะเข้าสู่ฤดูกาลนะครับ แทงจันทร์แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ สะสมอาหารอย่างเต็มที่เลยนะครับ อย่างเต็มที่เลยนะครับ สำหรับการให้น้ำนะครับผม การให้น้ำสำคัญมากนะครับอินทผลัม นะครับ การให้น้ำจะต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ วันละนะครับประมาณสองร้อยลิตรนะครับแต่ว่าจะให้วันเว้นวันนะครับผม วันเว้นวัน อนอกจากนี้นะครับยัง มีการให้ นะครับสารธาตุ อาหารหลักรองนะครับแล้วก็เสริม นะครับทางใบด้วยนะครับผมทางใบ เพราะว่า จะทำให้ต้นอินทผลัมนะครับ แข็งแรงครับผม ใบใหญ่สีเขียวเข้มนะครับ สีเขียวเข้มเลยนะครับ ก็ช่วยในการสะสมอาหารได้เต็มที่เลยนะครับ อ่า ต้นนี้อายุได้ สามปีสี่เดือนนะครับ สามปีสี่เดือน นะครับ ก็ ลำต้นก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม วันนี้แวะมาทักทายเพื่อนๆนะครับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับมาเล่าบรรยากาศนะครับของทางสวนนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับที่ ผ่านเข้ามานะครับ ชมคลิปก็ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามถ้าหากว่ามี ข้อสงสัยนะครับ มีคำถามนะครับก็สามารถ แสดงความคิดเห็นนะครับใต้คลิปได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หรือกดสั่นกระดิ่งนะครับผม ผมจะมาอัปเดตนะครับ อัปเดต ความคืบหน้านะครับผม การ ทำสวนนะครับ อินทผลัมนะครับ สวนจักรพรรดิอินทผลัมครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ